สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับ ETF หรือ Exchange Traded Fund ที่เราได้ดูกันมานะครับ ข้อมูลชุดนี้เนี่ยดูเหมือนจะเน้นข้อดี แล้วก็เปรียบเทียบกับสินทรัพย์อื่นค่อนข้างเยอะเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าทำไม ETF ถึงน่าสนใจ แล้วมันต่างจากหุ้น หรือกองทุนรวมแบบเดิมๆยังไงบ้าง โอเคครับ ลองมาแกะกันดู
ค่ะ จากข้อมูลที่ให้มานะคะ ก็ETF เนี่ยเหมือนเป็นลูกผสมที่แบบดึงจุดเด่นของหุ้นกับกองทุนรวมมารวมกันไว้อะค่ะ ซึ่งการเข้าใจความต่างตรงนี้จริงๆแล้วสำคัญมากนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาทางเลือกในการลงทุนใหม่
ครับ ประเด็นแรกเลยที่ข้อมูลชี้มาแล้วผมว่าเออน่าสนใจมากคือเรื่องการกระจายความเสี่ยง คือโดยธรรมชาติของมันเนี่ย ETF ส่วนใหญ่มันถือสินทรัพย์หลายตัวใช่ไหมครับ อย่างในข้อมูลก็ยกตัวอย่าง S&P 500 ก็คือหุ้น 500 ตัว หรือบางทีก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมไปเลย แบบนี้มันเหมือนเราไม่ได้ใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลย ถ้าเทียบกับการเลือกหุ้นเองไม่กี่ตัว
ใช่เลยค่ะ การกระจายความเสี่ยงนี้เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ โดยเฉพาะถ้ามองเรื่องลงทุนยาวๆนะคะ ซึ่งข้อมูลเขาก็เชื่อมไปถึงว่า ETF เนี่ยเหมาะกับการลงทุนระยะยาว อย่างพวกเก็บเงินเกษียณอะไรแบบนี้ เพราะพอความเสี่ยงมันกระจายออกไป เวลามีอะไรมากระทบ มันก็ช่วยลดแรงกระแทกได้ พอร์ตโดยรวมก็จะนิ่งขึ้นในระยะยาวค่ะ
แล้วอีกเรื่องที่ข้อมูลเน้นมากคือความง่ายในการซื้อขาย เขาบอกว่า ETF นี่ ซื้อขายสะดวกเหมือนหุ้นเลย คือกดซื้อขายในตลาดได้ตลอดเวลาที่ตลาดเปิดเลย อันนี้ต่างจากกองทุนรวมทั่วไปที่ปกติเราซื้อผ่านบลจ แล้วรู้ราคา NAV ทีเดียวตอนสิ้นวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความคล่องตัวตรงนี้แหละค่ะที่เป็นข้อได้เปรียบสำคัญ
ครับผม ความคล่องตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ คือความสะดวกตรงเนี้ยมันมักจะมาพร้อมกับค่าธรรมเนียมการจัดการที่ต่ำกว่าด้วยค่ะ อย่างที่ข้อมูลบอกเลยค่ะ ETF ส่วนใหญ่มักจะเป็น passive management คือลงทุนล้อตามดัชนีไปเลย ไม่ได้มีคนมาคอยเลือกหุ้นเข้าออกตลอดเวลาทำให้ต้นทุนจัดการมันต่ำกว่ากองทุนรวมแบบ active อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ค่าธรรมเนียมหรือ expense ratio ของ ETF บางทีก็น้อยมาก ๆ เลยค่ะ
พอมาดูตรงนี้ เออ ผมก็เพิ่งสังเกตว่ามันมีความหลากหลายเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่หุ้นไทย หุ้นโลก แต่ยังมี ETF ทองคำน้ำมัน อสังหา หรือแม้แต่พันธบัตรก็มี แล้วก็โปร่งใสด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าถืออะไรอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเปิดเผยข้อมูลสินทรัพย์ที่ถือครองค่อนข้างสม่ำเสมอเลยค่ะ
แล้วที่สำคัญคือใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่มาก อันนี้ดีเลย หลักพันก็เริ่มได้แล้วทำให้คนเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ
ค่ะ ถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกันดูนะคะ แล้วสรุปเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆอีกทีนะ ETF ก็คือเหมือนซื้อตะกร้าสินทรัพย์ กระจายความเสี่ยงมาแล้ว ซื้อง่ายขายคล่องในตลาด ค่าธรรมเนียมมักจะต่ำ เห็นไส้ในชัดเจน ส่วนหุ้นอันนี้คือเราเลือกลงทุนในบริษัทโดยตรงเลย โอกาสโตสูง แต่ก็เสี่ยงสูงถ้าเลือกผิด หรือไม่ได้กระจายความเสี่ยงเอง ซื้อขายคล่องเหมือนกัน แต่ก็มีค่าคอม
ครับ แล้วก็กองทุนรวมแบบทั่วไป
ค่ะ กองทุนรวมทั่วไปก็คือมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลให้ ซื้อขายได้วันละครั้งตอนสิ้นวัน ความเสี่ยงผลตอบแทนก็ขึ้นกับนโยบาย ฝีมือผู้จัดการกองทุน แล้วก็ค่าธรรมเนียมจัดการมักจะสูงกว่า ETF แบบ Passive ค่ะ
อ๋อ โอเค ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจล่ะครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆ จากข้อมูลก็น่าจะประมาณนี้ไหมครับ ETF เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากกระจายความเสี่ยงง่ายๆ ชอบซื้อขายสะดวก แล้วก็ซีเรียสเรื่องค่าธรรมเนียมถูกๆ ส่วนหุ้นก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีเวลาศึกษา อยากเจาะจงบริษัทที่ชอบ แล้วก็รับความเสี่ยงได้สูงหน่อย เพื่อลุ้นผลตอบแทนสูงๆ
ใช่ค่ะ ส่วนกองทุนรวมก็อาจจะตอบโจทย์คนที่ไม่อยากเลือกเอง อยากให้มืออาชีพจัดการให้ หรืออาจจะเชื่อมั่นในปรัชญาของกองทุนไหนเป็นพิเศษ
โดยรวมแล้วนะครับ จากการที่เรามานั่งคุยเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ ก็เห็นได้ชัดว่า ETF เป็นเครื่องมือลงทุนที่น่าสนใจมาก มันผสมข้อดีเรื่องกระจายความเสี่ยงแบบกองทุน เข้ากับความคล่องตัวแบบหุ้น และส่วนใหญ่ต้นทุนก็ถูกกว่าด้วย
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ และเมื่อเราเข้าใจความแตกต่าง ข้อดีข้อเสียพื้นฐานจากข้อมูลพวกนี้แล้วนะคะคำถามสำคัญถัดไปที่น่าจะลองกลับไปคิดต่อก็คือ ไม่ใช่แค่ว่า ETF ดีหรือไม่ดีนะคะ แต่เป็น ETF แบบไหนหรือกองไหนกันแน่ ที่จะเหมาะกับเป้าหมายการลงทุนของเรา แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่เราโอเคกับมันมากที่สุด การเลือกให้ถูกกับตัวเองนี่แหละค่ะ คือความท้าทายจริง ๆ ค่ะ